เปิดไฟ
ผมลูกน้องในติ๋วฮะ
หมดแล้วค่ะ
ครับ
กองสวัสดิการเขาลงแล้ว
บอกแล้วฮะ เดี๋ยวให้เข้ามาตรวจ
เดี๋ยวเขาลงมาเดี๋ยวเขาลงมาเดี๋ยวเขาลงมาสำรวจนะคะเดี๋ยวเขาลงมาสำรวจเบื้องต้นเราช่วยกันนะคะ
เราให้ที่อยู่ไว้เป็นจุด ตู้มันจะทรุดพังเลยตู้ใหญ่
พังหมดเลย
เอามา
เอาเปียก
อย่างข้างในก็ที่บ้านผมก็พังหมดเลย
แต่มันไม่รู้จะขยับยังไง
อันอันไหนถ้ามันเป็นไม้ที่แข็งแรงก็ไว้ได้
เอาไว้ก่อนเนาะ
หรือไว้นอกก็ได้
ดีว่าวันนั้นไม่ได้น้อย
แต่มันก็ท่วมเมืองเลยนะ ใช่ไหมฮะ
เออมันดันมันดันไปเพราะฝนมันตกมาก คือน้ำในในเขตเทศบาลปัจจุบันเนี่ยไปได้หมดท่ออย่างเดียวอย่างที่อื่นนี่ไปไม่ได้เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นล่องใต้ก็ไม่ได้ออกทุ่งก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ต้องอาศัยหกสิบอย่างเดียว
ขอรื้อด้านใน
เราก็เลยย้าย
ได้ได้
แยก
ได้
ว่า
รื้อเลยรื้อเลย
ไปเอามันออกไปสูบ
อ๋อเออรื้อก่อนได้ได้
ไปไม่ทัน
รื้อได้รื้อเลย
ค่ะมันก็จะดัน กลัวว่า แต่ยังดีมันยังไปได้ มันยังไปได้
โอ้ต้องขอบพระคุณมากเลยฮะเพราะว่า
ครับครับ
ถ้าไม่ได้อย่างเมื่อคืนนี้เพราะว่าผมเอาไดเวอร์มาสูบมันก็ยังไม่ได้ผลเท่าไหร่
อ๋อไม่พอไม่พอ
แต่แล้วปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ ถ้าไม่ได้ทางเทศบาลกรุณาเนี่ยก็คงจะแย่เพราะว่า น้ำในท่อมันไม่ลง
ใช่
มันระบายออกไม่ได้
มันต้องต้องมันออกไม่ได้
มันเข้ามาสองวันติดเลยอะ
ที่เขาเรียกรอยบาย มันจะลอยท่อ
ครับ
ตกคืนแรกหนักคืนสองซ้ำอีก
ท่อ ท่อยัดท่อเข้าไป
เป็นครับ
นะ แล้วพอเขาเอาเดเวอร์มาสูบออกบ้างแบบ
ยังร้องเพลงอยู่ป่ะ
เดียว ข้าวเสร็จอะไรเสร็จกลับมา จะไม่แบบจะไม่เจอแมวตัวอื่นเลย เพราะว่า น้องจะ
ลุงเต้ยลุงเต้ยรอเกียรติเรียกค่ะ
ยุบไป ระดับเดียวกับถนนเลยค่ะ
ถนนขึ้นสูง
หมดเลยอะค่ะ
ไหนเก็บไว้เลย ไปหมดเลย โอ้ย โอ้ยเอามาเลย น้ำจิต หันหลังมาใช่ไหมจิตเดินหน้าเดินหน้าไปครับ
กวาดใบไม้น้ำก่อนเลย
เดินดินเดินดินดินทั้งหมด
ด้วยแบ่งชุดกวาดใบไม้น้ำก่อนเลย
กองสวัสดิการ มาดูด้วย
อ่าเดี๋ยวให้มันเข้ามา ใครใครเดือดร้อนอะไรตู้เตอร์ใครเสีย
เห็นด้วย
ได้ครับได้ได้ได้ครับตอนนี้
ถ้าเขาสูบช่วงหน้าฝนไม่หมด
พอช่วงนี้แล้วเครื่องเล็กเราเอาอยู่แล้วพอมาพอเริ่มมา
ตอนนี้นายกก็บอกว่ายี่สิบห้าขออีกเพราะว่ายี่สิบห้าจะมาใหญ่เนี่ยตั้งแต่พรุ่งนี้ไป
ครับเดี๋ยวจะได้บอกจะบอกว่าต้องตั้งรับไว้
ต้องตั้งรับนะคะ อ่าเอามาออกเอาไปเพราะว่าไม่งั้นมันมันมัน
อ๋อตรงน้ำมันนี่รู้แล้วสองเครื่องแล้วน้ำมันก็มาล้างให้ตอนนี้กำลังล้างสิ่งสามอยู่นะ
ห้าพันลิตรต่อนาทีโอ้
โอ้ต้องได้เครื่องใหญ่มาคุนไม่แห้ง
เราบวกของเราอีกสองเลย
เพราะสองตัวเราเนี่ยสูบแล้วสิ เช้ามารถมันเข้าไม่ได้ผมก็วิ่งวนเข้าไปสองรอบสามรอบแล้วก็ไปอยู่ข้างนี่แหละแล้วคอยให้สูบทีนี้มันดึงไม่ไหวมันทันแล้วเพราะมันมาก
จอมจอม แต่นี่ดึงให้แห้งก่อนลองรับมันก่อน
ก็จะเบลอเลย
มันเริ่มมันเริ่มเลยครับเนี่ย
รวมหมดเลยเยอะหมดเลยมาล้างหมดแล้ว อะไรเนาะเดี๋ยว
ต้นไม้
อยู่คนเดียวเหรอคะเนี่ย
มีพี่สาวคนเมียจะ
ยุ่งเยอะไหม
หมดเลยบันไดจะถึงบ้านนะถ้าอีกหน่อยเข้าบ้านแล้วเสร็จเลย ต้องระวังเข้าบ้านเอาของเปียกหมดอ่ะ
ออกจาก
ที่วัดครูตอนนั้น
จากที่วัดครูเนาะ
ค่ะมสี่กันแล้วค่ะ
ข้างหลังมันจะไปทางนี้
อย่างนี้เพื่อนอยู่
ก็
น้องสาวแล้วก็
รถมอเตอร์ไซค์จอดเงี้ยทั้งคืนเลยเมื่อเช้าจะเอาไปส่งหลานสตาร์ทไม่ได้คันสตาร์ทแข็งแช่น้ำไง
เปียกน้ำ
ต้องมายืมเขาก็ยืมเขาใช้
โอ้หมดเลยค่ะข้าวของข้างในนั่นก็ จ้า จ้า โอ้โหแย่ก็บอกว่าท่านมีตังค์ซื้อที่ให้หมดเลยตรงนี้
ลงกันไหม
เขาไม่ขายให้
เรารวมกันซื้อที่
เขาไม่ขายให้เราอีกต่างหากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเพราะว่า ขอบคุณค่ะ
นานนานๆไปนะ
นี่ก็ผมมาก็ผมมาแต่ต้องมีเครื่องนี้
บ้านบ้านหลังนู้นนะคะหมดเลยไม่อยู่บ้านด้วยคว่ำหมดในบ้านนะคะ
ทุกเรื่องส่งธนาคารด้วยทำแล้วด้วย
เก็บยกขยะไปทิ้งเนาะ
ค่ะข้างในเยอะเลยค่ะยังไม่ได้ขน
เดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวมีเจ้าที่สาธารณสุขมาช่วยอันไหนที่มีเอาไม่ได้ก็เอามาก็
เราออกไม่ได้เดี๋ยวให้เด็กเข้ามาช่วย
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวก็วันที่ห้ามันจะมาอีกรอบนึง
แค่นี้เราก็อยู่กันได้ค่ะ ออกให้เพื่อนมาเอารถยนต์ลากออกไปค่ะลากออกไปเพราะว่าลากออกไปไว้ข้างนอกนู่นแล้วก็ให้ให้ปู่มาลากไปอีกทีหนึ่ง มอไซค์ก็เพิ่งเอาติดต่อศูนย์เข้ามาลากไปเมื่อเช้า ปัญหา
อ่ะเดี๋ยวมาล้างนะเดี๋ยวเรา
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวล้างถึงสามเสร็จ
ออกออกไปได้แต่เด็กค่ะเพราะว่าแม่เขาทำงาน
ค่ะ